เหวน อี พี สาม เที่ยววัดบางโทง ในวันที่อากาศร้อนมาก ดู เห็นไหม รู้สึกเหมือน สี่สิบแปด องศา เหวน อี พี สาม นะครับ วันนี้ไม่ได้เหวนคนเดียว มีคนมาด้วย มีคนมาด้วยนะจ๊ะ รอบนี้ เดี๋ยวพานางไปกินข้าวก่อนนะครับ แล้วก็ว่าจะไปขี่รถเล่น จะไปเที่ยววัด บางโทง รองเท้าเลย ยืนอยู่ข้างรองเท้าเลย ไป
นี่
ไปดิ ครับ จะไปเที่ยว ไม่ยอมตื่นมาหาอะไรกิน ต้องมากินก่อนออก ชาเย็นอีกหนึ่งแก้ว
ไม่ใช่ชาเย็น
อะอะไรนะ ชาไทย
ชานมไต้หวัน
ชานมได้บ่นอ โอเค เดี๋ยวขอตัวกินก่อน
Five minutes later.
เดินออกมาจากร้านที่มีแอร์ ไปแล้วตามรถ
สัก สี่โมงค่อยไปได้ไหมอะวะแต่นี่นี่บ่ายสองครึ่งโอ้โหจะดูแดดดิ ร้อนไป
เฮ้ยนี่ยืนอะไรนี่
ขี่แล้วสิบห้านาทีก็เหมือนสิบสิบห้าชั่วโมงอะรถไฟอะไม่ไม่ซื้อมิโซมา มิโซ
ไม่ซื้อ
เอามาใส่หมวก
กด stop ยัง
เฮ้ย
ยังไม่ stop เทีย
ฮะ
ยังไม่ stop ที
ไม่ไง
เนี่ยวัดบ้านบางโทงแล้ว
ถึงแล้ว
ปัดไงปัดไง
อืมหลุดอีกแล้วเห็นไหม เป็นเล่นอืม
นายยง หัวเพิ่งเกิด
โอ้ ถึงแล้วนะครับวัดบางโทง เดี๋ยวนั่งแป๊บหนึ่งก่อนร้อน
ไม่มี
นี่ข้างหลังนะครับ เจดีย์หลังไปเริ่มเลย แล้วก็มีตรงฝั่งนู้นที่สร้างเพิ่มอยู่เลยวะ เนี่ยเนาะ เห็นไหมเนี่ย ข้างหลังนู่นแหละ สีน้ำเงินน่ะหลังช้างนู่นแหละ เดี๋ยวขอนั่งให้หายร้อนก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปร้อนกันต่อสักครู่
Two thousand years later.
เดี๋ยว เรามาเดินรอบๆดูก่อนเอาที่ร่มๆก่อน จริงๆมีที่ต่อไปนู่นเข้าไปตรงนู้นกันนะ เข้าไปที่เจดีย์ อันนี้เจดีย์ใช่ไหมและอันนู้นนะอันนู้นก็สร้างใหม่ก็น่าจะเป็นเจดีย์เหมือนกันเนาะ เออไม่เห็น ต้องอย่างนี้ เนี่ยเดี๋ยวอันนี้ยังร้อนอยู่เดี๋ยวสักแป๊บเดี๋ยวค่อยเดินขึ้นไป ตรงนู้นด้วยตรงนู้นเข้าไปได้ไหม
อืม
ไม่แน่ใจเนาะเออไม่เป็นไรอันนี้ก็เอาเท่าที่ได้ที่เห็นแล้วกัน เดี๋ยวเราเดินดูรอบๆแถวๆนี้ก่อนนะครับเพราะมันร่มดี หลวงพ่อองค์ใหญ่ มาเรื่อย มาดูข้างหน้า แต่ร้อนอะ <laughs> พระพุทธเจ้าปางเปิดโลกอืม องค์ใหญ่มากเลยครับ แต่ย้อนแสงไปหน่อย นี้เวลา บ่ายสามแล้วนะครับดูแดด ขอแค่ตรงนี้แล้วกันคงจะไม่ได้เดินเข้าไปเอ้ยหรือว่าเดินเข้าไป ใต้เงา เฮ้ยล่ม <laughs> ล่มล่ม โอ้โห องค์เบิ่ม
ปวดขี้เหรอ
แสบ เนี่ยโอ้ย คือมันมันจะบอกว่าเย็นมันก็ก็ได้นะจะบอกว่าแสบก็ได้นะคือแบบ
มันช่วยเย็นไหมตกลง
อ่ะ
มันช่วยเย็นไหม
มันแสบก่อนนะคือพอเหงื่อออกแบบนี้พอโดนปุ๊บใช่ไหมมันเหมือนกับพอโดนเหงื่อโดนน้ำปุ๊บมันจะเหมือนแสบอะแสบแล้วก็สักพักหนึ่งถึงจะเริ่มเย็น เออ
ใช้อะไรใช้อะไร
ตางู
คืออะไรมันคืออะไร
สเปรย์ตางูอันนี้ก็ลองซื้อมาดู
สเปรย์อะไร
ไม่รู้อ่ะเขาเรียกอะไร เห็นมีไว้ฉีดออกกำลังออกกำลังกายได้ด้วย มันเป็นอะไรอ่ะฉีดพ่นร่างกายไปต้องการความเย็นสดชื่น โห
อ่านชื่อผลิตภัณฑ์สิ
สเน็กแบน พิก เคพิกลี่ฮาร์ด ฮีท คูลิ่งมิ้นคลาสสิก
พริกพริกเค พริกอะไร
พลิกกี้ฮีทนี่มันภาษาไทยนี่หว่า นี่ถ้าเกิดเราอาบทั้งตัวแล้วไปเดินตรงนู้นเลยโอ้เดี๋ยวตรงนู้นถ้าร้อนใช่เราฉีดฝ่าเท้าไง เราฉีดฝ่าเท้าดูว่าเดินได้ไหม
ลืมไปนะว่าว่ามันต้องถอดรองเท้าเดิน
ใช่ใช่ข้างในในในเจดีย์นี่ค่ะ
แล้วก็กาง แล้วก็ด้วยแดด
อืมแล้วก็แล้วก็
ตอนนี้กี่องศา
ถุงเท้าก็ไม่ได้ใส่มาดูนาฬิกาได้ไหมเนี่ย นาฬิกาไม่บอก ยี่สิบแปดองศาเอง เนี่ย
เมื่อตอนตีสามมาสิ
ยี่สิบแปดองศาตอนนี้เวลาบ่ายสามยี่สิบเก้าจริงๆเนี่ย
อืม โชว์ขึ้นมา เรียวไลฟ์ฟิลอุณหภูมิที่รู้สึก
ไหนวะ โอ้สี่สิบแปดโอ้
<laughs>
เงาสะท้อนใช่ไหม สี่แปดโอ้โห เดี๋ยวต้องไปอ่านที่ป้ายข้างบนอ่ะ ต้องไปอ่านหน่อยคือ ท่านนั่งอยู่บน บนงูหรือเปล่าหรือบน บนพญานาคหรือเปล่า ขอไหว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเดินขึ้นไปดู หลวงปู่ทวด ก็เดี๋ยว เข้าไปข้างใน ไปถ่ายรูปข้างใน เห็น เมื่อกี้เนี่ยตอนเดินอยู่พี่เขาบอกว่าข้างในเนี่ยต้องถอดรองเท้า แล้วก็เป็นลานโล่ง แล้วก็เป็นเหมือนกับว่าเราต้องมาฝึกไงว่าเรา รับรู้ฝึกความอดทน ในฝ่าเท้าเพราะไม่ได้ใส่รองเท้ามาเลย นี่ก็ไม่ได้ใส่นะดูรองเท้า ถอดรองเท้าก่อน ฮึบ รองเท้าแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปแล้วนะครับ
เธอยืนแค่ดูเล่นตรงนี้ดู
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ ไปเข้าไปเข้าไป โอ้ เฮ้ยไม่เขามีพรมแดงนี่ใช่ไหมอุ้ย แค่บันไดตรงนี้นะ นับด้วยหรือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เล่นไว้ก่อนหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เล่นธรรมดานะเอามาอีกรอบหนึ่ง
ไม่ไหวไม่ไหว สุกจริงๆเธอ ไม่ ตลกไปไปยืนถ่ายบนผ้าดีกว่า เนี่ย พื้นข้างๆเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย
พูดไวเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนเลนไว้ไหม
อ่า เป็นเป็นไม่เป็นไรเนี่ยข้างๆเนี่ย จ้างให้ไปยืนหนึ่งนาทีพี่ให้ห้าพัน
เออเดี๋ยวหกหกโมงหกโมงเดี๋ยวหกโมง
ให้ห้าพันเลย ไม่ได้เอาตอนนี้
หกโมง
<laughs> คือห้าพันเนี่ยให้ไปเป็นค่ารักษา ร้อนมากครับ โอ้ใครมาก็ดูอากาศดีๆหน่อยนะครับแต่ว่าตรงนี้เดินเข้าไปได้นะเขาเป็นพรมเนี่ยตรงเนี้ยจะไม่ร้อนเดินเข้าไปข้างในได้ถอดรองเท้าไว้ข้างนอกนี่โอเคโอเค ครับเดี๋ยวเราถ่ายรูปเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปชมข้างในกัน ไปไปหัวธูปเทียน เดี๋ยวเราขอไหว้หลวงพ่อกันก่อนนะ โอเคเดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยไปเจอกันข้างนอก โอ้ โอ
โอ้ my god
้ สวยมาก สวยนะ คือคือถ้าเสร็จแล้วนี่จะสวยมากเลย แล้วก็มีสระน้ำมีอะไรโอ้ พระโมคคัลลีบุตร
ดูหน้า
เออ เนี่ยอย่างรูปนี้ท่านมอง
มองไปไหน
มองไปข้างบน เอออันนี้ อันนี้ต้องมีความหมายแหละ เพราะไม่นั้นเขาไม่สร้าง แล้วแล้วเธอดูดูเป็น
มีบาท
เห็นไหม มีบาทแล้วก็มีผ้าไตร ผ้าไตรคนละแบบที่พาดบ่า อันนี้คืออะไร เดี๋ยวใคร รู้หรือมีความรู้ หรือเข้าใจก็คอมเมนต์บอกไว้หน่อย
ตกแขน
โอเค ไปกลับกันแล้วนะครับ ก็ ข้างในบรรยากาศดีนะ ดีมากเลย แล้วก็ เมื่อกี้ตอนเราขี่ม้ารู้สึกร้อนยังไงไม่รู้ร้อน พอเข้าไปข้างในรู้สึกเย็น เย็นกายเย็นใจ อันนี้น่าจะเป็นสาเหตุที่ พ่อกับแม่หรือว่าผู้เฒ่าผู้แก่ชอบมาเที่ยววัดเขามาแล้วสบายใจนะครับเอาจริงๆเรามาเราก็สบายใจแต่แค่ไม่เคยสังเกตได้ พอมารู้สึกก็เออเฮ้ยดี มาพักผ่อนมาเที่ยววัดอันนี้ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งก็ที่ทำให้เราสบายกายสบายใจนะนี่พอออกจากวัดจะออกจากร้านออกจากวัดไปขี่รถไปก็ ร้อนตัวเหมือนเดิม โอเคเดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนนะครับ แล้วก็จะเดินทางกลับกันแล้ว โอ้คนมาแล้ว
ขวายอง แต่แต่ตรง ใส่
ไม่ใช่แล้วเอาไว้ได้บอกไหม
แต่ตรงนี้ เดี๋ยวค่อยใส่
ไปดูตลาดก่อนเนาะ ฮึบ โอเคครับ ออกจากวัดแล้วนะฮะก็เดี๋ยวเราจะไปตลาดชื่อตลาดบางโทงตรงนี้นะไม่รู้ว่าจะมีอะไรไหมเดี๋ยวลองดูก่อนถ้าไม่มีก็น่าจะกลับเลยแต่ถ้ามีก็เดี๋ยวจะเดินลงไปดูไปหาเผื่อได้ของกิน โอเคไปครับ เรียบร้อยโล่งโจ้โล่งโจ้ ถอดหมวกก่อน
เอาเดี๋ยวเรากำลังจะใส่พอดี
ไม่ไงก็จะถ่ายปิดไง โอเคแล้วหลบหน้าทำไมนี่
อ่านว่าอะไรยินดีต้อนรับ
มามา อ่าอ่าเป็นตลาดนะตลาดบางโทงนี้ก็ปิดแล้วตอนนี้เวลาสี่โมงห้าโมงแล้วก็ตลาดปิดแล้ว
ห้าโมง
ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยมีคนด้วยมั้งเนาะ เออเพราะอากาศมันร้อนนะครับคนก็เลยไม่ค่อยมาเดินถ้าช่วงหน้าฝนหน้าหนาวหรืออะไรพวกเนี้ย ช่วงน่ารัก <laughs> ก็จะมีคนมา เยอะขึ้นนะครับแต่ก็ช่วงนี้ก็จะเป็นข้อดีอย่างหนึ่งคือคนน้อยเราก็จะไม่ค่อยวุ่นวายใครที่ไม่ชอบที่พลุกพล่านเนาะ ก็มาแวะเวียนมาเที่ยวมาอะไรกันได้แล้วก็ถ้ามาช่วงนี้ก็เตรียมน้ำเตรียมอะไรกันมาหน่อยนะครับอ่ามันร้อนมากแล้วก็แล้วก็อะไร โอเคครับก็เหวน อี พี ที่ สามไหมไม่รู้ อี พี เท่าไหร่นะครับดูเอาในหัวคลิปเอาละกัน ก็คงจะมีเพียงเท่านี้มาขี่รถเล่นนะครับเสาร์อาทิตย์ว่างไม่รู้จะทำอะไรก็มาขี่รถเหวนไปเรื่อยเที่ยวนู่นเที่ยวนี่แต่รอบนี้ไม่ได้มาเหวนคนเดียวนะ มี เอ่อเขาเรียกอะไรนะวิญญาณร้ายเกาะมาด้วย โอเคครับก็ก่อนจากกันไปนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ให้หน่อยกดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้นะครับและ อย่าลืมกด Subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ในตอนต่อไปซึ่งก็ยังไม่รู้นะว่าเราจะลงคลิปอะไรบ้างอันนี้เป็นช่องอินดี้หน่อยๆเราอยากลงอะไรก็ลงนะครับโอเคสำหรับวันนี้ กราบสวัสดีครับเดี๋ยวขี่รถกลับแล้วจ้า คิดถึงกันไหมเอ่ยไม่เจอกันตั้งนาน
ไม่
ไม่ถามคนดูไม่ได้ถามเธอ <laughs> โอเคไปแล้วบ๊ายบายจ้า